สวัสดีค่ะ
Hello everyone นะคะ โอ้โหพูดเลยว่าตอนนี้นะคะ
แอม
เราอยู่ที่
ที่
คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะเรียกอะไรกันอ่ะ
อ่า วันนี้เราได้ทำแบบยาตัวหนึ่ง
อ่ายาอะไร
เป็นยาครีม
ว่าไป
ชื่อว่าอะไรคะยาตัวนี้
ก็สั่นอืม Sulfadiazine Silver Cream เปล่าคะอ่า
ถูกต้อง ก็อยากรู้แล้วว่าครีมของเราทำยังไงใช่ไหมล่ะ
อ่ะมันทำยังไงไปดูกันไหมคะดูกันไหคะดูเลยค่ะ
เอาละจ้ะเรามาดูส่วนประกอบของตำรับนี้กันนะจ๊ะอย่างแรก Sulfadiazine Silver ศูนย์จุดห้า
อะไรบ้างมีกี่สิ่ง
กรัม
ไปจ้ะ
Carbopol นะจ๊ะ เก้าร้อยสี่สิบ ศูนย์จุดสองหนึ่งกรัม
อ่าดูดิดูดิดูดิ
ไตรเอทานอลามีน ศูนย์จุดสองหนึ่งกรัม
ยังไง G A อ่ะ
โพรพิลีนไกลคอล
เท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งจุดเจ็ดห้ากรัม
หนึ่งจุดเจ็ดนะ
ซิติลแอลกอฮอล์นะจ๊ะ สี่จุดเก้ากรัมอ่า
มาเป็นเม็ดเม็ดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
liquid paraffin สิบหกจุดสี่ กรัม
ว้าวเท่าไหร่จ๊ะ
Tween แปดสิบ สี่จุดห้าห้ากรัม
วิ
Wool fat ศูนย์จุดเจ็ด กรัม
อ่าหนึบหนับหนึบหนับ
ต่อไปพาราเบนของ ศูนย์จุดเจ็ด กรัมจ้าเอาเลยค่ะมาเริ่มทำดีกว่าค่ะเราแยก oil phase กับ water phase นะคะ
อ่ะยังไงจ๊ะ
water phase เราเริ่มจากชั่งน้ำมา สี่สิบ กรัมนะคะ แล้วก็เติม Carbopol เก้าร้อยสี่สิบ ลงไป ศูนย์จุดหนึ่งห้า กรัมค่ะอ่าเสร็จแล้วก็หยดต่อไปไตรเอทานอลามีนนะคะ
จากนั้นหยดอะไรจ๊ะเนี่ยหยดอะไรจ๊ะเนี่ย
ศูนย์จุดสองหนึ่ง กรัมนะคะ
อ่า
แล้วก็เติมโพรพิลีนไกลคอลอีก หนึ่งจุดเจ็ดห้ากรัมนะคะก่อนจะหยดสารใหม่แล้วกดแททุกครั้งด้วยนะคะเออ
ไหมคะ เอากดแทนทุกครั้งด้วยอย่าลืมเด้อสู
โอ้โหตรงนี้ต่อไปนะคะหยด Tween แปดสิบหรือว่า
เท่าไหร่คะ
polysorbate นะคะลงไป สี่จุดห้าห้ากรัมอ่ะหยดไปสีสามสีเหลืองๆตรงนี้
อ่ะ บ้า อ่ะหยดไป
อ่ะพอเราชั่ง water phase เสร็จแล้วจ้าแล้วก็คนๆๆเนี่ยจะไปตั้งบน water bath นะจ๊ะเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวมีรูปให้ดูจ้า
อาจารย์ oil phase นะจ๊ะ oil phase อ่ะก็จะเป็น cetyl alcohol กันก่อนเลยนะจ๊ะ สี่จุดเก้า กรัมมาใส่เลยมาหลอมให้เรียบร้อย จากนั้นเป็น blue fat จาก ศูนย์จุดเจ็ด กรัมอ่ะคือเอามาหลอมให้เรียบร้อยเหมือนกันอ่ะใส่ลงไปจะได้หลอมกันไหมวันนี้ จะได้หลอมกันหรือเปล่า ลงไหมลง ลงไปจ้ะพี่น้อง ลงไปเรียบร้อยจ้ะจากนั้นก็เป็น liquid paraffin จ้า สิบหกจุดสี่ กรัม ใส่ลงไปเลยแล้วก็คนๆๆแล้วก็อุณหภูมิที่ เจ็ดสิบ องศานะจ๊ะ
อาจากที่ oil phase เจ็ดสิบ องศานะจ๊ะและ water phase เจ็ดสิบห้า องศานะจ๊ะแล้วก็เท oil phase ที่ เจ็ดสิบ องศานะจ๊ะลงใน water phase จ้ะแล้วคนไปเลยจ้ะหัวเราจะยังคนอย่างต่อเนื่องคนเป็นวงกลมเลยจ้ะ
โอ้โหคนอะไรขนาดนั้น
คนครีมแบบอุ้ยได้แล้วได้แล้ว
มือคน เฮ้ยนึกว่า Dairy Queen นะ
ไม่ใช่ค่ะทานไม่ได้สิ่งนี้ทานไม่ได้เป็นครีมทาทาใช้ภายนอกเออ
อะไรว่าไอติมเอาไม่ใช่เหรอ เอาเหรอจ๊ะ ทามือทามือทาถูทาถูทาถูว่าสั้นว่าสั่นว่าไป
ถูกต้องแล้ว อุ้ยครีมสวยงามมากเออ
อืม งดงามนะงดงามกว่าหน้าเราสองคน
พอได้เนื้อครีมสวยงามเราก็ไปใส่พาราเบนคองนะจ๊ะ
เป็นยังไง อ่า
เอาเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็ชั่งครีม base ที่เราเตรียมเรียบร้อยแล้วมา สี่สิบเก้าจุดห้า กรัมเลยทีเดียวอ่าเพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับ
อ่าหือจ้ะ
Sulfadiazine Silver อีก ศูนย์จุดห้า กรัมแล้วจ้ะมันก็จะได้ครบ
อ่ะ
ห้าสิบ กรัมพอดีเออ
ไปไปปังปังปุริเย่ปุริโยกันไป
สุดยอดไปเลยจ้า
อ่า
อ่ะดูสิจ้าดูสิจ้าครีมของเรานี่สวยงามแค่ไหนวัดอืมเล่นเหมือนอะไรน่ากินเหมือนเรา
โอ้พูดเลยว่าเนื้อแน่น อืมอ่ะ
โอ้ยตายแล้วอ่ะมาถึงขั้นต่อไปแล้วต่อไปเราก็จะผสมลงในแบบว่าด้วยเทคนิคของการ spatulation นะคะ
อ่ะยาเกิร์ลยังไงนะจ๊ะ
ก็เทผงยาลงไปตรงกลางแล้วก็แบบเอาครีม base วางไว้ข้างๆแบบตรงมุมๆนะจ๊ะตามคลิปเลยตามคลิปเลยเราก็จะบดผสมครีม
อ่ะจ้ะจ้ะ
base เนี่ยเข้ากับผงยาด้วยเทคนิคแบบ
อะไรจ๊ะ
geometric dilution นะจ๊ะอ่าก็บดบดไปบดบดไป
อายาเอาบี บทบัวยั่วยั่วบทบทยั่วยั่วบทบทตื้อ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 
ตืดตืดตืดเลยโอ๊ยตืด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 บดจนแบบเนียนๆอ่ะบดไปเรื่อยๆอาจารย์เสร็จแล้วเราก็บรรจุ Sulfadiazine Silver Cream ของเรานะจ๊ะลงบรรจุภัณฑ์เคาะนิดหน่อยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหเมื่อกี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยจ้าเรามาดูกันดีกว่าว่ายาเราเป็นยังไงค่ะสวัสดีค่ะ
กระปุกน่ารักสวยงามอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนว่ายาเราใช้อะไรบ้างยาเนี่ยค่ะเราจะใช้ทาบริเวณแผลวันละหนึ่งถึงสองครั้งค่ะทุกคนว่ายาใช้ในการรักษาการติดเชื้อที่ผิวหนังดูเนื้อกันหน่อยนะเนื้อ
มันเป็นยังไงคะ ค่ะ โอ้โห โอ้โห อันนี้นะอันนะก็คือแบบ
เออเนื้อ
ไม่ธรรมดาจ้า
เราดื้อ
จือก็คือว่าสุดปังปังปังปุ๊บปี้กันทุกคนวันนี้ก็
หมดเวลาเราหมดไปแล้ว
อุ้ยน่าหมดหมดลาเลยโอเคค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคนที่แบบติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ท้อง
subscribe ของเรานะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ